เพื่อนกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เธอโทรมาลีดึกดื่นป่านนี้เธอยังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับคงตาต่อตากับใครต่อใครเธอโทรมาลียิ่งดึกยิ่งยาก
ขอบคุณค่ะพี่โปยเซียน หนูอยากดมยาดมจัง พี่โปยเซียนคะหนูอยากดมยาดมจัง
ก็ดีค่ะทำไมถึงถามแบบนี้ล่ะคะ
หนุ่มปทุมด้วย
หน้าด้านที่สุด แต่ไม่เป็น
ไม่ค่อย
แต่ไม่เป็นไรก็แค่พวกคนเลวเท่านั้นแหละฉันรอวันที่ความจริงเปิดเผย
ไอ้เราก็กำพร้าอย่างสุดได้สิแหม่หนูก็กำพร้าผัว <laughs> พี่อันนี้ส่งของขวัญเอาโปรไหนคะ จ้าไม่เคยรังเกียจใครค่ะ เฮียใครวะ
ไอทีส่วนตัวได้ส่งจดหมายเตือนไปแล้ว ตรวจสอบคนเบื้องหลังด้วยว่าเป็นใคร นายเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นิดหน่อย แต่ว่ามีคนที่ชื่อเสี่ยวอีช่วยเธอแก้ปัญหานะ เสี่ยวอีเหรอ เป็นเขาอีกแล้วเหรอ
น่ารักจริงเท่ากับ แปลว่าเท่ากับหลอกหนูว่าหนูน่ารัก
ก็ดีนะ นอกจากไม่มีเหตุผลที่จะ
พี่จอร์จน่ารักจัง
ทำไมต้องหย่าด้วยล่ะ ฉันว่าสามีเธอก็ดีนะ ไม่ดีกว่าผู้เสี่ยวอีคนนั้นเยอะหรอก ฉันน่ะยกย่องสามีเธอเป็นไอดอลของฉันเลยนะ
เราเป็นแค่เพื่อนในเน็ตคุณล้ำเส้นแล้วล่ะ
ก็ได้ งั้นเราคุย
ไม่เคยหลอกใคร รอ
ฉันสนใจมาก
อยู่นครสวรรค์เหมือนกัน อ๋อ พี่อยู่อำเภออะไรคะ ขอบคุณค่ะพี่โป๊ยเซียน
หนทางแห่งความร่ำรวยกำลังรอ
ใครให้ของขวัญหนูเยอะเดี๋ยวหนูเลี้ยงหมูกระทะ <laughs> รอหนูรวยก่อนนะ